เช่ารถขับฝ่าหิมะในญี่ปุ่นเกือบได้เปลี่ยนจากนักท่องเที่ยวไปเป็นผู้ประสบภัยแล้วไหมล่ะปลายเดือนมกราที่ผ่านมาเราไปเที่ยวโอซาก้า
เมื่อ
แล้วด้วยความขี้เกียจย้ายที่นอนก็เลย
แล้ว ก็
plan day trip ไว้ สอง วัน จะไปโทโตริกับอิเนะไปที่ละวันเลยนะคือยอมขับรถไกลเช้าเย็นกลับแทนที่จะย้ายโรงแรมมานะที่ไปรับรถที่โตโยต้าเลยนะคะ
คือ ตอน
เจ้าหน้าที่รีบบอกเลย
โทโตริ impossible impossible
อิเนะ maybe โอเคเราก็โอเคโอเค
ไอเรา
ไปต่อจ้านี้ไปอีเนะก่อนละกัน
วัน
สอง ชั่วโมงเองจิ๊บจิ๊บรถที่เราเช่าเป็นโตโยต้าเซียนต้าเจ้าหน้าที่เขาก็ดีมากมาสอนใช้งานรถอะไรเรียบร้อยเลยหารู้ไหมเราอะเต็นท์คุณหญิง
ค่ะ
รุ่นนี้เราก็มีขาย นั่นแหละเขาอุตส่าห์มาสอนก็ขอเบอร์โทรสถานที่ที่เราจะไปเขาไปใส่ไว้ใน
แล้วเขา ไปนะ
map code ลงใน navigator ของรถกับที่เราอะเปิด
พร้อม
Google Map ไปด้วยที่ญี่ปุ่นอะถ้าเวลาจะไปไหนให้ใส่
คือ
map code อะจะเป๊ะที่สุดแล้วถึงที่หมายไม่มีหลงชัวร์ขับไปเพลินๆได้ชั่วโมงครึ่งอ้าวทางด่วนปิดจ้า
ถึง แล้ว
ก็คือคุยกันไม่รู้เรื่อง Google Translate ต้องเข้าแล้วตอนแรกก็เข้าใจว่ารถเราไปไม่ได้เพราะไม่ได้ใส่ยาง
ตอน
winter หรือเปล่าเนี้ยขอแทรกหน่อยนะใครจะขับรถหน้าหนาวอย่าลืม
อัน ใคร
request winter tire ไว้ด้วยนะแต่ด้วยความพยายามในการสื่อสารได้ข้อสรุปว่าไปได้แค่ว่าทางด่วนปิดต้องขับอ้อมไปทางอื่นเขาก็บอกให้ว่าต้องไปทางหลวงหมายเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่สมาชิกทุกคนก็ลงความเห็นว่าไปต่อสิมาครึ่งทางขนาดนี้และอีกนิดเดียวเองก็ถึงแล้วเอาจริงถนนคือหิมะเต็มสองข้างทางเลยถึงได้ถึงบางอ้อว่าอ๋อหิมะตกหนักทางด่วนก็เลยปิดระหว่างทางสวยมากสวยแบบถ้าขึ้นทางด่วนตอนแรกอ่ะจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยนะพอมาอ้อมทางเนี้ยได้ดูวิวทิวทัศน์และเป็นครั้งแรกที่เราขับรถฝ่าหิมะตื่นเต้นพอตัวเลยกลัวรถลื่นวิวข้างทางอ่ะเพลินมากคิดดูดิเราจะไปหาดูจากที่ไหนทะเลคลื่นอย่างแรงแต่บนถนนก็ยังมีหิมะกองอยู่นี่เราขับต่อมาอีกสองชั่วโมงแล้วนะเนี่ยเพิ่งจะถึงมิยาสึเลยต้องแวะทานข้าวแป๊บเพิ่มข้อมูลอีกถ้าใครมาเที่ยวแถวเนี้ยอย่าลืมกินข้าวหน้าปูนะมีแค่ช่วง
เออ แต่คือระ คือ อยู่ หน่อย
winter only อร่อยมากจากมิยาสึขับอีกนิดเดียวก็ถึงอีเนะเป้าหมายของเราแล้วเสร็จเลยนะออกจากโอซาก้าเก้าโมงครึ่งแวะงงถนนปิดแวะทานข้าวใดๆถึงอีเนะบ่ายสามถึงตอนกลับเลยว่าจะอีกกี่ชั่วโมงเที่ยวต่อจ้าเอาความสุขตรงหน้าก่อนจริงอะได้เที่ยวอยู่ชั่วโมงครึ่งที่เที่ยวเขาเริ่มปิดและเราก็เลยกลับออกจากอีเนะตอนประมาณสี่โมงครึ่งถึงโอซาก้าสองทุ่มครึ่งสี่ชั่วโมงเต็มเต็ม
สรุปเบ็ด ไม่ได้คิด และจริงๆคือขากลับอะ
ไอเราก็คิดว่า Google Map หรือเนในรถอะจะอัปเดตแล้วไม่จ้าไปตาม
สรุป ขับ
map ไปขึ้นทางด่วนเจอเจ้าหน้าที่ยืนโบกท่ามกลางหิมะเลยว่าโว้ยแล้วก็คือโค้งหลายทีมากไอเราก็แบบโอเคอะขับต่อไปเรื่อยๆ
แบบ ปิด มาก ขับ
Google Map ก็จะให้วนไปที่เดิมอยู่นั่นแหละขับฝืนมาเรื่อยๆเลยแบบเลาะเส้นเดิมไปเรื่อยๆจนถึงโอซาก้านี้สอนให้รู้ว่าขับรถเที่ยวช่วงหน้าหนาว
สุดท้าย ฝืน เรื่อง ถ้าจะ
plan หลวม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 เลยนะถนนปิดอ้อมทีอะยาวเป็นเท่าตัวจากสองชั่วโมงกลายเป็นและเนี่ยถ้าจากสี่ชั่วโมงจะเป็นแปดไหมเราไม่ขอลองต่อมาก็เลยไปโกเบแทนไกลมากไม่มีหิมะให้รถลื่นชิลเลยใครจะไปเที่ยวช่วงเนี้ยก็ระวังเรื่องหิมะกันให้ดีนะ
เผื่อ สี่ วัน ชิวเลย
plan กันหลวมๆด้วยล่ะเที่ยวให้สนุกนะจ๊ะบาย